ปอกฟักทองแล้วจ้า ดูท่าทางจะมันดีจังเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้แทบจะรอไม่ไหวเสียแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะแกงฟักทองใส่หมูให้สามีทานจ้า ตัวเองก็จะทานด้วย ส้มใช้หมูสันในนะจ้า เครื่องพร้อมแล้วนะจ๊ะ หมูหั่นเสร็จแล้ว แล้วก็มีใบโหระพา แล้วก็มีกะทิน้ำเปล่า พริกแกง หมูคนอผงคนอผงจ้ะ แล้วก็น้ำมันมะกอก ไปจัดการเลยจ้า กำลังเดือดเลยจ้าเพื่อนๆ แค่นี้สามีก็ไอแล้วไออีกจ้า สงสัยเขาเผ็ด <laughs> อาหารค่ำของส้มและสามีก็เสร็จแล้วจ้า ก็มีแกงหมูใส่ฟักทองสูตรของพี่จรจ้า แล้วก็ผัดผักรวมมิตร แล้วก็ทอดมันปลา แล้วก็ขนมหม้อแกงถั่วจ้า แล้วก็ขนมหม้อแกงถั่วเป็นของหวาน แล้วก็ผลไม้ด้วยจ้ะ มาจ้ะ มาจัดการเลย อ๋อ เห็นแล้วน่ากินมากๆเลยจ้า สีสัน น้ำลายไหล ของส้มกินกับข้าวเหนียวดอกอัญชันจ้ะ ของสามีกินกับข้าวสวย โอเค See you now.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีจ้า
Thank you.
It's okay?
Mm-hmm.
Yeah?
Good.
Good, good. Thank you very much.
Thank you.
Bye bye.
Bye.